สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ที่เป็นปัญหากันเยอะนะครับผมที่คุณผู้ชมสอบถามมาก็คือลืมรหัส Facebook นะครับผมแล้วเราสามารถ จะดูรหัส Facebook ที่เราใช้ณปัจจุบันยังไงนะครับเพราะว่าเราลืมไปแล้วเราจะออกจากนอกระบบหรือเอาไปใช้กับเครื่องอื่นแล้วเราไม่รู้รหัสนะครับ วิดีโอนี้ผมมีวิธีการดูรหัส Facebook แบบง่ายๆเลยนะครับผมอันนี้เป็นวิธีใหม่นะครับ ผมเคยสอนไปแล้ว 2 วิดีโอนะครับ แต่วิดีโอนี้ผมจะมาบอกแบบละเอียดเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ คุณผู้ชมคนไหนที่ลืมรหัส Facebook ของตัวเองนะครับ แล้ว คุณผู้ชมที่ลืมรหัสนะครับ ต้องจำ Gmail ที่สมัครนะครับ หรือเมลที่สมัครกับ ทาง Facebook ไปได้ให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าจำไม่ได้อันนี้ต้องผมแนะนำให้ไปดูที่ Facebook ของคุณผู้ชมนะครับ ที่หน้าโปรไฟล์น่าจะมีให้ดูอยู่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนจำได้นะครับ ก็ล็อกอินเข้า Gmail นั้นเลยนะครับ ก็วิธีการล็อกอิน Gmail ก็ไปที่ Gmail นะครับ แอป Gmail ผมว่าทุกเครื่องต้องมีอยู่แล้วนะครับ เป็นแอปพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ล็อกอินเข้ามาก็จะเจอหน้า Gmail ของตัวเองแบบนี้ถูกไหมครับ ให้คุณผู้ชมไปมุมขวานะครับ มุมขวามือนะครับ ที่เป็นรูปโปรไฟล์นะครับ คลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็มาที่จัดการบัญชี Google นะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมเลื่อนซ้ายไปครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วให้เรามาที่ เขียนว่าความปลอดภัยนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปครับ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาให้สุดเลยครับ ลงมาเรื่อยๆเลยครับ เราจะเจอตรงนี้ครับ ให้เรามาที่เครื่องมือจัดการรหัสผ่านเห็นไหมครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ นี่ครับ แล้วตรงนี้นะครับ เขาจะมีบอกทั้งหมดเลยครับ ถ้าเราเอา Gmail ไหนนะครับ เช่นผมเอา Gmail เนี้ยนะครับ ไปสมัคร Facebook ไปสมัครแอปต่างๆนะครับ แล้วมีการล็อกอินเข้าไปนะครับ ไอ้รหัสพวกนั้นนะครับ เขาจะมาจดจำอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ในที่นี้ผมได้ทำการล็อกอินไปนะครับ Facebook นะครับ เนี่ยครับ นี่ ใน 3 บัญชีนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมออกตรงนี้ก่อน ก่อนที่จะเข้าไปที่ Facebook นะครับ เขาจะให้คุณผู้ชมใส่รหัสผ่านนะครับ 6 ตัวนะครับ ก็คือรหัสผ่านของเครื่องมือถือของเรานั่นเอง คือรหัสความปลอดภัยนะครับ ให้คุณผู้ชมใส่ไปด้วยนะครับ พอคุณผู้ชมใส่เสร็จแล้วสังเกตนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับ Facebook ที่คุณผู้ชมใช้งานนะครับ เช่น ผมล็อกอินเข้า Gmail อันเนี้ยนะครับ แล้วผมไปล็อกอิน แอป Facebook นะครับ ถึงแม้ว่า Gmail จะไม่ใช่ Gmail เดิมนะครับ เขาก็จะเมมรหัสเอาไว้ตรงนี้หมดเลยเห็นไหมครับ ในที่นี้ผมเคยเข้า Facebook มา 3 บัญชีนะครับ 3 Account สังเกตนะครับ ใน Account นั้นก็ Gmail ก็จะคนละแบบเห็นไหมครับ นี่ครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมได้ล็อกอินเข้า Gmail ในแอป Gmail ไปแล้วนะครับ Gmail บัญชีไหนนะครับ ทาง Facebook ที่คุณผู้ชมล็อกอินเข้าไปนะครับ ถึงแม้ไม่ใช่ Gmail ที่เราใช้ในแอป Gmail นะครับ เป็น Gmail อื่นที่ล็อกอินเข้าไป เขาก็จะเมมไว้ในนี้เลยนะครับ ก็วิธีการดูก็ไม่ยากเห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมมาตรงนี้ครับ มาที่รูป ตานะครับ เห็นไหมครับ ก็ให้คุณผู้ชม เปิดนะครับ เขาก็จะแสดง นะครับ รหัสขึ้นมานะครับ นี่คือรหัส Facebook ของเรานั่นเองนะครับผม ง่ายๆนะครับ ก็ ขอย้ำนะครับ วิธีนี้นะครับ ต้องเป็น Gmail ที่คุณผู้ชมใช้อยู่ในเครื่องอยู่แล้วเนาะ แล้วตอนคุณผู้ชมล็อกอินเข้า Facebook นะครับ เขาก็จะเมมไว้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมออกจาก Gmail นี้แล้วไปเปลี่ยนอีก Gmail หนึ่งจะไม่เจอแล้วนะครับ อันนี้ต้องย้ำนะครับ สาเหตุที่ไม่เจอเพราะว่า Gmail ที่คุณผู้ชมไม่เคยใช้ในเครื่องนะครับ แล้ว ตอนที่คุณผู้ชมล็อกอินเข้าไปในแอป Facebook หรือแอปอะไรต่างๆนะครับ เขาก็ไม่ได้เมมเอาไว้ ไม่ได้เมมประวัติเอาไว้ แต่ถ้าคุณผู้ชมที่มี Gmail หรือแอป Gmail ใช้อยู่แล้ว ส่วนมากจะมีกันหมดนะครับ เพราะว่า Gmail เป็นอะไรที่สำคัญณปัจจุบัน นะครับ ก่อนที่เราจะมี Play Store ถูกไหมครับ เราต้องใช้ Gmail ในสมัคร Play Store ถึงจะดาวน์โหลด แอปได้ถูกไหมครับ เนี่ยครับ นี่คือข้อมูลที่ผมมาบอกนะครับ แล้วสำคัญมาก คุณผู้ชมคนไหนนะครับ คิดว่านะครับ ลืมรหัสผ่านนะครับผมแล้วจะทำยังไงดี จะกู้ยังไงนะครับ ก็ลองเอาวิธีที่ผมบอกข้างต้นนี้ไปใช้ดูนะครับ รับรองว่าคุณผู้ชมได้รหัสผ่านคืนมาแน่นอน แล้วผมขอย้ำนะครับ ถ้าดูรหัสผ่านได้แล้ว แนะนำให้จดไว้เลยครับ จดในมือถือ จดในกระดาษ หรือจดในคลิปบอร์ดก็ได้นะครับ ก็จะสามารถ กันลืมได้นะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องมาทำวิธีนี้อีก แต่วิธีนี้เป็นวิธีที่ ฉุกเฉินนะครับผม ก็คือเราไม่รู้จะเอาวิธีไหนแล้วนะครับ ก็ลองเอาวิธีที่ผมบอกข้างต้นนี้ไปใช้กันดูนะครับผม โอเคครับผม วิดีโอนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมคนไหนทำได้ก็ คอมเมนต์ไว้บอกผมด้วยนะครับ หรือทำไม่ได้นะครับ คอมเมนต์ไว้บอกเหมือนกัน ผมจะหาวิธีใหม่ๆมาเพิ่มให้นะครับผม แล้วก็จะช่วยบอกนะครับว่าเกิดจากปัญหาอะไรนะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้า NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ